Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ฮ่าจะตายให้ตายละไงล่ะเอาลาดีกว่า เออ เรียบร้อย หนึ่งคิวฮะ โอ้ใครวะโอ้ โอ้ ขอโทษด้วยมันพี่เอาว่าว เอากูก็ว่าวมาดิ เอากูอันตีเต็มก่อน โอ้ยคิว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  โอ้ย โอ้โหชิบหาย จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ชลมุนชิบหายเฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ย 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 เอาโอ้โหชิบหายโดนเลย อดเลย เดี๋ยวกูเอาเลยแล้วกันแค่นั้น อืม โอ้โหโอ้โหโอ้มาจากไหนเนี่ยอือหือ ไม่ไหวละกูไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเปิดตีแม่งเลยแล้วกันกูเอาโกโจก่อนเลยกันอืม เอา โอ้ย โอ้ยโกโจจ๋าขอโทษได้ปะล่ะ โอ้ นึงนะอ่ะคนก่อนทีนี้ มา <laughs> กูขอหาที่ลงหน่อยเถอะ ไม่ตายด้วยนะ แต่มันก็ต้องตายอยู่ดี อืมแค่นั้น อ่า อันตีเลยแล้วกันไม่งกอะครับ เอากูเอาโจกูเอาโกโจแล้วกัน มาโกโจเหรอมึงอะฮะอืม โอเค อืมอืมอืม อืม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 กูเหวี่ยงสองเลย โอ้โห ใครใกล้ตายบ้างวะ ไม่สนแล้วครับตอนนี้กูหมุนหมดหมุนไม่สนว่าลูกใคร โอ้โห ทีนี้สองหนึ่งนะ อี อืม อืมหมากูไม่ไหวละ อืม อืมโอ้ยเยี่ยมไปตัว อืม ป่าดิหมุนแม่งเลย อืม อืม เออ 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 อะไรอะไร อะไรใครมาทำอะไรเอ้า กูตายดีกว่า <laughs> ไอเด็กขี้อ่ะ โอเคไม่มีอะไรละนะครับก็มากวนตีนเฉยๆนะก็ ไม่น่ามีอะไรมากนะคลิปนี้มันเล่นกวนตีนนะมันไม่ได้ last shot เลยอ่ะมันเจอแต่คนตึงๆอ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วผมขอไปฝึกฝีมือสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ากูกากมากครับตอนนี้ กูไปละแค่นี้ละ